จัดไปเลยเพื่อนเอ้ยมดอะไรเอ่ยโอ้โหมดงานลายเฮ้ยมดสีส้มว้าวมดเขี้ยวยักษ์ลองฟักไข่ตัวนี้กันด้วงองุ่นไปเลยจ้า ได้มาแล้วด้วงองุ่นนี่โอ้ยด้วงของเรานี่เป็นตัวนำทัพเฮ้ยจู่โจมครับผมเฮ้ยตายหรือเปล่าเอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม The Ants Underground Kingdom สร้างขยายอาณาจักรเหล่ามดนั่นเองนะครับผมแม่สำหรับหลายๆคนที่ติดตามพี่มาสักพักนะครับจะรู้ว่าพี่เคยสัมผัสเกมนี้ตอนที่เปิดตัวกันใหม่ๆกันเลยนะครับผมก็จะเป็นเกมแนวกลยุทธ์จำลองนะครับผม Strategy Simulation จำลองการสร้างรังมดจัดกองทัพต่อสู้ขยายอาณาจักรไปเรื่อยๆแล้วก็เล่นกับผู้เล่นได้ทั่วโลกกันเลยนะครับเปิดตัวตอนนั้นประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน ห้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งในตอนนี้ก็ได้มีอัปเดตต่างๆเพิ่มเข้ามาแบบมากมายกันเลยนะอย่างเช่นตอนนี้ก็มีภาษาไทยทำให้เราสามารถเล่นได้แบบสะดวกสบายมากขึ้นความสำเร็จของเกมก็ไม่ธรรมดานะครับมียอดดาวน์โหลดมากกว่า ห้าสิบ ล้านครั้งทั่วโลกในปีที่ผ่านมาได้รับรางวัล The Best Game Changer จาก Google Play ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันด้วยนะโอ้โหเกมนี่พัฒนาไปแบบมากมายกันเลยทีเดียวเดี๋ยวในวันนี้พี่จะพามาดูว่ารังมดของพี่ในตอนนี้มีอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจกันบ้างนะเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยเริ่มมานะครับเราจะได้เริ่มต้นจากราชินีมดตัวนี้แล้วเราก็มีหน้าที่ในการควบคุมราชินีมดให้ขยายอาณาจักรต่อไปกันอีกอ่าเดี๋ยวเราจะพามาดูสถานที่ต่างๆนะนี่อย่างเช่นตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ฟักมดงานครับผมทำให้มีมดใช้งานในรังได้แล้วก็จะมีพวกการเก็บรวบรวมวัตถุดิบต่างๆนะครับผมสังเกตทางด้านบนนะมีพวกอาหารน้ำใบไม้เชื้อราดินเปียกดินทรายแล้วก็น้ำหวานวัตถุดิบพวกนี้จะเป็นวัตถุดิบที่ใช้ในการอัปเกรดรังของเราให้ดียิ่งขึ้นเดี๋ยวจะพามาทัวร์ให้ดูโซนสำหรับการเก็บพวกใบไม้ด้านซ้ายตรงนี้นะครับผมจะเป็นสถานที่สำหรับการฟักพวกมดอะไรต่างๆมดกาดมดลำเลียงใช้ในการออกต่อสู้นะครับผมเกมนี้นี่เราสามารถออกนอกรังแล้วก็ไปต่อสู้กับรังมดอื่นๆหรือว่าสัตว์ป่าตัวอื่นๆกันได้ด้วยนะด้านล่างนี่จะเป็นพวกโซนการเก็บอาหารตอนนี้รู้สึกว่าเราจะต้องให้อาหารมดกันแล้วสิเติมอาหารเข้าไปถ้าเราไม่เติมอาหารให้เจ้าพวกมดนี่มันจะทำงานแบบไม่มีประสิทธิภาพนะนี่เติมอาหารเรียบร้อยพวกมดก็จะมากินอาหารที่ตรงนี้ได้อ่าจากนั้นก็จะมีแบบว่าพวกดินเปียกแล้วก็สิ่งอื่นๆมากมายเลยนะและในเกมนี้เราสามารถทำการปรับแต่งรังมดได้อย่างอิสระมากมายกันเลยนะอย่างเช่นว่าตอนนี้อืมพื้นที่ด้านบนตรงนี้ใช่ไหมเราอยากจะแบบว่าให้มดเก็บน้ำตรงนี้แต่รู้สึกจะเดินมาลำบากเราก็จะทำการนี่ขุดพื้นที่ตรงนี้ปั๊ อืมแบบนี้นะครับผมแล้วก็กดไปที่การสร้างเราสามารถขุดอุโมงค์กันได้นี่ปั๊บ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 อืมสร้างทางเดินให้กับพวกมดเดี๋ยวเราจะลองมาสร้างเป็นบ่อน้ำสำหรับการเก็บน้ำกันนิดหนึ่งนี่จะเห็นได้ว่าการสร้างนี่มีมากมายไปหมดเราจะลองสร้างที่เก็บน้ำกันก่อนนี่กดไปที่น้ำแล้วก็พื้นที่รวบรวมน้ำสำหรับพื้นที่นี้จำเป็นต้องมีบ่อน้ำที่อยู่ใกล้ๆด้วยนะอ่าเราก็จะสร้างไว้ที่ตรงนี้กดใช่ แล้วก็จะเป็นการใช้วัตถุดิบก็จะใช้เป็นอาหารกับเชื้อรานะเรียบร้อยครับผมจะให้น้ำเรา หนึ่งพัน หน่วยต่อชั่วโมงเราสามารถอัปเกรดสิ่งก่อสร้างในรังมดของเราได้นอกนั้นยังไม่พอนะครับผมแล้วพวกสิ่งก่อสร้างที่ไม่ต้องสร้างในสถานที่ที่แบบว่าเฉพาะเราก็สามารถย้ายไปได้อย่างอิสระกันเลยนะอย่างเช่นว่าเราจะย้ายเป็นนี่อันนี้กดค้างนะครับผมอยากจะไปไว้ตรงไหนก็แม่จัดแต่งรังมดของเราได้แบบอิสระกันเลยทีเดียวดูสิเราก็ยังสามารถเปลี่ยน skin ของรังมดของเราได้ด้วยนะเราจะมาดูที่ราชินีแล้วก็กดเข้าไปเริ่มมานะครับรังมดของเราจะหน้าตาเป็นแบบนี้ทุกคนเราก็สามารถค่อยๆเก็บรวบรวมพวกชิ้นส่วนต่างๆนะครับเพื่อเปลี่ยนรังมดของเราให้แม่ดูแบบสวยงามแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นฤดูใบไม้ผลิต้นโอ๊กล็อกเบฮิมอสเป็นเหมือนกอริลลาแล้วก็มีกล้วยจะมีการเพิ่ม stat กันด้วยนะถ้าเราใช้ skin เดี๋ยวจะพาออกไปให้ดูรังมดก่อนนี่เล่นมาระดับหนึ่งนะครับเราถึงจะออกนอกรังได้โอ้โห นี่ก็คือรังมดของเราตอนนี้รอบๆอาณาจักรของเราก็จะมีพวกรังมดของคนอื่นแล้วก็มีพวกสัตว์ป่าวัตถุดิบต่างๆที่ให้เราสามารถออกมารวบรวมกันได้มากมายจริงๆเกมนี้นะครับเราสามารถไปบุกรังมดคนอื่นได้แล้วก็คนอื่นนี่สามารถที่จะมาบุกรังมดของเราเพื่อแข่งแย่งทรัพยากรของรังของเราได้ด้วยนะถ้าเราไม่อยากโดนปล้นเราก็จำเป็นต้องมีพวกพันธมิตรเป็นผู้เล่นคนอื่นๆทั่วโลกที่คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วก็คอยปกป้องกันเองเดี๋ยวเราจะลองมาสร้างมดกาดกันนิดหนึ่งพวกนี้ก็จะเป็นพวกมดที่อยู่ในกองทัพของเราจะเป็นเหมือนตัวลูกน้องนะครับผมมดอีสต์อินเดียมดง่ามทุ่งมดง่ามโขดหินนี่สำหรับพวกมดลำเลียงเฮ้ยปลดล็อกใหม่พอดีมดหุ้มเกราะมีมดตะลานลายเหลืองมดเข็มมดตะลานท้องดำมดหุ้มเกราะโอ้โหใช้ใบไม้กับใช้พวกทรายนี่ในการฟักได้นะห้าร้อยห้าสิบตัวใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าค่อยๆทำการฟักพวกมดลูกน้องไปนะแล้วค่อยเอามาร่วมทีมเราสามารถที่จะอัปเกรดคุณสมบัติพิเศษของรังของเราได้ตรงนี้นะนี่ตรงนี้ก็เป็นส่วนสำคัญกันเลยทีเดียวนะไม่ว่าจะเป็นการผลิตอาหารแบบด่วนๆหรือว่าจะเป็นการอัปเกรดการต่อสู้ของมดสามารถเข้ามาอัปเกรดอะไรต่างๆได้มากมายกันเลยนะตรงนี้ในตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูพวกมดพิเศษที่เรียกได้ว่าน่าสนใจกันเลยนะนี่กดที่ด้านล่างตรงนี้นี่ก็คือพวกมดพิเศษที่พี่ทำการฟักออกมานะก็จะเป็นเหมือนหัวหน้าของขบวนมดกันเลยเราสามารถทำการฟักไข่เจ้าพวกมดพวกนี้ได้ กดที่ด้านล่างตรงนี้ การฟักเจ้าพวกมดก็จะมีตั้งแต่ระดับการฟักแบบธรรมดา การฟักขั้น supreme การฟักขั้นสูง รางวัลก็จะไม่เหมือนกันนะ อย่างเช่น การฟักธรรมดานี่กดฟรี บางครั้งก็จะไม่ได้พวกมด จะได้เป็นพวกสปอร์กลายพันธุ์ เป็นวัตถุดิบในการใช้พัฒนาพวกมด อีกทีนึงได้มด อะไรเอ่ย โอ้โหมดคันไฟ อีวิกต้า เจ้าตัวนี้ก็มี skill กันถึง สี่ skill กันเลยนะ แอนิเมชันแล้วก็การขยับท่าทางของมดนี่ทำออกมาได้แบบว่ายอดเยี่ยมเลยนะ แม่พวกนี้ก็ต้องค่อยๆมาจัดกองทัพกันอีกทีนะ นี่ ฟักไข่ขั้น supreme การฟักไข่ขั้น supreme ยี่สิบเอ็ด ครั้ง จะได้รับมดสีส้มแบบแน่นอน มดสีส้มก็เป็นมดระดับโคตรหายากนะครับผม จัดไปเลยเพื่อนเอ้ย มดอะไรเอ่ย โอ้โหมดงานลาย อีกตัวหนึ่ง เฮ้ย ตัวอะไรเอ่ย โอ้โหมดหลังโค้งขนทอง ตรงท้องนี่ เหมือนจะเป็นขนสีทองแบบนี้นะ มดแต่ละตัวก็จะมีจุดเด่นที่ไม่เหมือนกันด้วยนะ อย่างเช่นด้านซ้ายบน นี่ระยะไกล มดพิเศษนี้เก่งด้านต่อสู้ระยะไกล เหมาะนำหน้าในแถวกลางหรือแถวหลัง แล้วก็เป็นมดยิง เก่งเป็นพิเศษด้านการเป็นผู้นำ หรือฟักไข่มดยิง อ๋อ เก่งด้านการล่าสัตว์ป่า เดี๋ยวเรามาลองฟักขั้นสูงกันบ้างสิ จัดไปเลยเพื่อน อุ้ยสปอร์ไก่พันธุ์ เฮ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย ได้แล้วเพื่อน ตัวอะไรเอ่ย โอ้ย ตัวเดิม เฮ้ย ยัง อุ้ย สีเขียว เฮ้ย โอ้โห ตัวนี้ skill น้อย มดกรามแดง แม่เป็นมดสายรวบรวมทรัพยากร เดี๋ยวเรามาหามดสีส้มกันดีกว่านะ ต้องเปิด สิบเก้า ครั้ง จัดไปเพื่อน เฮ้ย สีฟ้าผม โอ้ย มดโลกกำบัง คราวนี้ มดอะไรเอ่ย เฮ้ย มดก้นหอย เอาละ เอ้ย มดตัดใบโล่ โอ้โห จัดไป อุ้ย สีม่วง เฮ้ย มดอะไร มดฟันหยัก อือหือ ดูเขี้ยวของมันสิ เฮ้ย เขี้ยวไปแบบอยู่ข้างหลัง มี skill ถึง หก skill กันเลยล่ะ มี skill ที่เหมาะกับการต่อสู้กันด้วยนะ มีแบบ skill กรดพิษการโจมตีของมดยิงบวก หกเปอร์เซ็นต์ แม่แสดงว่าเราจะต้องติดตั้งเป็นพวกมดยิง skill นี้ถึงจะได้ผล เฮ้ย มดหนามกระทิง โอ้ย มีหนามที่หลัง สีฟ้าครับผม ปรึ๊บมดเล็บหวี โอ้โห ดูหน้าโคตรเลียว ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เฮ้ย มดงานดำ เฮ้ย สีม่วงมาอีก เฮ้ย โอ้โห มดสีบานเย็น เก่งการอยู่แนวหน้านะครับ เฮ้ย มดสีส้ม ว้าว มดเขี้ยวยักษ์ อุ้ย skill จัดเต็ม เฮ้ย เขี้ยวนี่แบบว่า โอ้โห ฉีกออกแบบโคตรกว้าง เป็นสายสนับสนุนอย่างนั้นเหรอ เก่งด้านการช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีม มี skill นี้ด้วย เอช พี กองทัพในขบวนบวก หกเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย ทำให้มดของเราถึกขึ้น แล้วก็คราวนี้ สามสิบ ครั้ง ได้มดสีส้มแน่นอน เฮ้ย หุ้ย สีม่วง มาอีกแล้วเพื่อน โอ้ย มดหัวแบน เฮ้ย หัวแบนจริง เหมาะด้านการลำเลียง เดี๋ยวเราก็จะเปิดเรื่อยๆ สีส้มมาอีกโอ้ว้ายมดขับ เฮ้ย อันนี้โชคดีเฉย สาย support อีกแล้ว อื้อหื มดตัวนี้นี่แบบว่าหัวโคตรเฮ้ยโคตรเงาแล้วก็โคตรใหญ่แต่รู้สึกคราวนี้อืมบวกพลังป้องกันนะผมแล้ววันนี้ก็บวกพลังโจมตีทั้งลุกทั้งรับแม่มดตัวนี้โคตรเหมาะหาสีส้มอีกสักตัวหนึ่งมดตะนอยภาคเหนือ ได้เห็นแบบว่ามดหลากหลายสายพันธุ์กันเลยนะลองเปิดสมุดดูสินี่ก็จะมีเกี่ยวกับข้อมูลของพวกมดกันด้วยมดขับเป็นมดกองทัพที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกด้วยความที่มีอาณาจักรขนาดใหญ่แล้วก็มดขับไม่มีลูกตาจึงควบคุมทิศทางในการเคลื่อนที่ด้วยฟีโรโมนสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่อยู่ในเส้นทางของพวกมันสามารถกลายเป็นเหยื่อได้ทันทีเฮ้ยมดก้นหอยเฮ้ยสีส้มเฮ้ยโอ้ยมดเขี้ยวงง อุ้ยแต่ละตัวที่เป็นระดับสีส้มนี่โคตรเท่และนี่ก็คือมดพิเศษของเราแล้วก็ตัวที่ยังไม่ได้ฟักอีกเพียบแม่ในเกมนี้ก็จะมีมดที่ค่อนข้างมากมายกันเลยนะดูสิโอ้โหมดแพนด้ามดกระสุนเฮ้ยมดโล่เหล็กมดลายขาวอะไรหืมเพียบไปหมดมีสายพันธุ์หลากหลายแล้วก็มีความสมจริงแบบมากๆเจ้ามดสีส้ม ว้าวหุยมดกองทัพกรดแม่เจ้ามดสัตว์จิ๋วแต่แจ๋วพวกนี้นี่โอ้โหหลากหลายสายพันธุ์จริงๆเลยนะนี่ก็คือประวัติของเจ้านี่มาดากัสการ์ทวีปแอฟริกาอีกแล้วโอ้ยสามารถกินตะขาบได้ด้วยเดี๋ยวเราก็จะมาจัดกองทัพของเรากันนิดหนึ่งมาดูที่ศูนย์รวมพลพิเศษตรงนี้นะนี่มดตัวนี้ละกันฟรึบแล้วก็อีกตัวหนึ่งเอาเป็นมดขับละกันนะจัดไป up level กันนิดหนึ่งเราสามารถใช้น้ำหวานในการอัพมดของเรากันได้นะจัดไปครับผมนี่พลัง หมื่นเจ็ดพัน แล้วก็สามารถทำการปลดล็อก skill ได้อย่างเช่น skill นี้อ่าใช้น้ำหวานแล้วก็สปอร์ไก่พันธุ์ที่เราเก็บมาได้ปลดล็อกไป skill นี้อีกป้องกันขั้นสูงเปลือกมดพิเศษสีฟ้าเปลี่ยนมดที่เราเคยมีแล้วจัดไป โอเคครับผมส่วนด้านข้างก็จะเป็นพวกมดทหารที่เราทำการฟักให้ทุกคนได้เห็นอ่ากองทัพตอนนี้ก็โจมตีแบบ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน สำหรับตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะพามาดูเจ้าสัตว์ป่าที่เราสามารถนำมาร่วมทีมกันได้นะก็จะเป็นการตามหาไข่สัตว์ป่านะครับผมมาฟักในรังของเราเพื่อให้กลายเป็นผู้นำของเหล่าพวกมดพี่ก็มีเจ้าตัวนี้เลยนะลองฟักไข่ตัวนี้กันด้วงองุ่นไปเลยจ้า ได้มาแล้วด้วงองุ่นการโจมตีของมดทหารจะบวก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ การป้องกันด้วยนะ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราจะพาไปทำการรวบรวมวัตถุดิบไปนิดหนึ่งอย่างเช่นตอนนี้อาหารของเราน้อยใช่ไหมนี่เราก็จะเจอพวกอาหารอยู่ที่ด้านข้างแบบนี้นะใกล้ๆกับรังของเรากดไปเลยแล้วก็กดรวบรวมเราสามารถที่จะใช้กองทัพของเราไปรวบรวมพวกอาหารต่างๆได้นี่พวกมดของเราก็จะออกเดินทางไปรวบรวมอาหารตามที่เราสั่งแบบนี้นะเดี๋ยวเราจะทำการลองโจมตีพวกสิ่งมีชีวิตรอบๆรังของเราอย่างเช่นด้วงก้นกระดกเจ้านี่มีโอกาสได้รับไข่สัตว์ป่ากันด้วยนะจะได้ไหมนะไข่สัตว์ป่าฟองนี้เดี๋ยวเราจะใส่สัตว์ป่าเป็นตัวนำทัพครับผมจัดไป นี่โอ้ยด้วงของเรานี่เป็นตัวนำทัพเฮ้ยจู่โจมครับผมเฮ้ยตายหรือเปล่าโอ้โห ด้วงก้นกระดกตายเรียบร้อยกำลังกลับรังเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้วัตถุดิบอะไรจากเจ้าตัวนี้กันบ้างนะตอนนี้ก็กลับมาที่รังเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปดูที่จดหมายแล้วก็นี่ด้านล่างตรงนี้รายงานต่อสู้ในป่าอุ้ยของรางวัลก็คือได้เป็นใบไม้ สี่หมื่น กว่านะครับแล้วก็เราสามารถเอาชนะเจ้านี่ได้โดยที่มดของเรานี่ไม่มีการบาดเจ็บอืมถือว่าทำได้สวยลืมพูดถึง skin ตรงนี้กันเลยนะนอกจาก skin ของรังมดก็มี skin ของพวกขบวนกันด้วยนะนี่เริ่มมาจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็จะมีที่เฮ้ยทีมการสำรวจสมบัติงานเลี้ยงโอ๊กโอ้ยแม่จะเป็นการเดินขบวนที่ค่อนข้างสดใสกันเลยนะการแชทก็นี่มีกรอบการแชทกันด้วยแล้วก็มีกรอบตกแต่งอวตารของเราเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาพูดถึงพันธมิตรของเราอ่าเราจะมาดูที่ด้านล่างตรงนี้นะนี่ก็คือกิลที่ตอนนี้พี่ได้อยู่นะมดเป็นสัตว์ที่มีสังคมมากที่สุดในโลกเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถอยู่เฉพาะรังของเราได้เราต้องมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในเกมนี้เราก็เลยสามารถที่จะสร้างกองทัพพันธมิตรหรือว่าจะไปเข้าร่วมกับคนอื่นได้นะครับถ้าเราอยากจะขึ้นเป็นที่หนึ่งเราจะต้องไม่สู้คนเดียวเราสามารถที่จะกดช่วยเหลือเพื่อนๆนะครับผมอย่างเช่นคนอื่นกำลังจะสร้างอะไรแบบนี้เราก็สามารถกดช่วยเหลือได้เป็นการทำให้สิ่งก่อสร้างของคนอื่นสร้างได้ไวขึ้นเวลาเราสร้างอะไรคนอื่นก็สามารถเข้ามาช่วยได้เหมือนกันแล้วก็ยังมีพวกของขวัญพวกนี้ที่แบบว่า นี่มอบมาให้นะครับผมมีการพัฒนา skill พันธมิตรรายได้นะครับผม เข้ามารับพวกดินเปียกวัตถุดิบมีสงครามกันด้วยเราสามารถที่จะไปลุยรังมดของคนอื่นได้แล้วก็ต่อสู้กับสัตว์ป่าก็ให้พันธมิตรของเราเข้ามาช่วยเหลือกันได้ด้วยนะถ้าเรารู้สึกว่ากิลพันธมิตรของเรานี่ไม่ค่อยมีการเคลื่อนไหวใช่ไหมเราก็สามารถเปลี่ยนกิลได้นี่ตอนนี้ก็ลองหากิลใหม่แล้วกันนะเราสามารถที่จะย้ายไปใกล้ๆกับพันธมิตรของเราได้นะครับผมนี่โดยการใช้ไอเทมย้ายรังพันธมิตรโอ้โหพันธมิตรของเราย้ายมานี่ นี่โอ้โห นี่ก็คือพันธมิตรของเราตอนนี้ รังเพียบไปหมดเดี๋ยวดูซิมีจิ้งจกให้สู้หรือเปล่าเอ่ยรวมพลนะครับผมสิบนาทีจะไป ขอให้มีคนช่วยกำจัดเจ้าจิ้งจกตัวนี้กันด้วยนะเดี๋ยวเราก็จะลองแบบว่าลองต่อสู้กับรังนี้ดีไหมอืมเราสามารถที่จะสอดแนมนะครับผมลุกลานเยี่ยมชมรังมดได้ลองกดสอดแนมนะครับผมเราก็จะส่งมดออกไปสอดแนมจะเป็นการบอกว่าการป้องกันของรังมดรังนี้มีความแน่นหนาขนาดไหนเอาละสอดแนมครับผมแล้วก็รอคอยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะมีการบอกข้อมูลเฮ้ยรู้สึกว่าตอนนี้มีคนมาช่วยเราแล้วนะดูสิสอดแนมสำเร็จมดทหารทั้งหมดไม่น่าจะเยอะอะไรมากจู่โจมไปเลยละกันนะนี่ลุกลานนะครับผมมดของเรากำลังจะลุกลานรังศัตรูกันแล้วนะ เฮ้ยดูซิจะเป็นยังไงเอ่ยไปเลยเพื่อนโจมตีเสร็จสิ้นโอ้โห ทำลายรังอยู่ <laughs> นี่ เรียบร้อยกำลังกลับแล้วนะเดี๋ยวมาดูผลแล้วก็ตอนนี้เรากำลังมากำจัดจิ้งจกนี่นำทัพด้วยเจ้าด้วงองุ่นไปเลยจ้า เจ้าจิ้งจก เฮ้ย ตายซะเฮือเรียบร้อย กลับบ้านไปสรุปผล รายงานการต่อสู้ เราก็สามารถเอาชนะได้ครับผมโอ้ย เอาชนะไป แปดสิบแปด ถูกฆ่าไปสอง รอดชีวิต หมื่นสามพัน การต่อสู้สองรอบเราก็ชนะทั้งสองรอบเลยนะ ความสามารถของเราห่างกันเกินไป ทรัพยากรที่ปล้นได้ก็จะน้อยนะ นี่แทบไม่ได้อะไรเลยเนี่ย ดูสิ เฮ้ย มีแบบว่า มีคนกำลังมาสอดแนมรังเรา มันกำลังจะมาบุกปล้น <laughs> มาจากไหนกันนะ โอ้โห รังนี้อย่างนั้นเหรอ ขอดูรังของนายหน่อยสิ โอ้โห รังของนายนี่ยังสวย มีการตกแต่ง skin ที่แบบว่าแม่สวยงามจริงๆ โอ้โห เราก็แม่ร่วมแบบว่าต่อสู้กับเพื่อนๆ ชนะเจ้าจิ้งจกได้นะครับผม ได้รับของรางวัลตามนี้ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับเกม The Ants Underground Kingdom เจ้าพวกมดสัตว์จิ๋วแต่แจ๋วพวกนี้ เป็นเกมมือถือจำลองทีมมดและแมลงเกมแรกของโลกกันเลยทีเดียวนะ ในตอนนี้เกมจะมีการเฉลิมฉลองครบรอบ สอง ปีนะครับผม ในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันยี่สิบสาม มีกิจกรรมพิเศษและรางวัลมากมาย รอให้เรามารับกันนะ สามารถดาวน์โหลดเกมนี้ได้ฟรี ทั้งระบบ
The Ants,
iOS แล้วก็ Android กันเลย
download for free.
อย่าลืมใช้รหัสของขวัญที่ขึ้นไว้ที่ตรงนี้ หรือว่าตรง description ใต้คลิปกันเลยนะ ยังไงก็มาดาวน์โหลดเล่นกันเยอะๆนะครับผม มีอะไรให้ทำนี่มากมายจริงๆ ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
The Ants, download for free.